โอเคครับด้วยความที่ผมบ้า conical นะครับ วันนี้ผมก็เลยลองซื้อเครื่องบดใหม่มาเล่นนะครับนะฮะเป็นตัวเล็กน่ารักนะครับ เป็น single dose เป็นสามารถเป็นได้ทั้ง on demand แล้วก็เป็นโหมด manual นะครับ คล้ายๆกับเครื่องบด single dose ที่เคยเห็นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี holder ที่สามารถวางด้ามชงได้ด้วยครับ ส่วนเครื่องบด สามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลยหมุนนะครับ โดยรวมสวยมากครับ โอเคครับ อันนี้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไส้เก่าครับ ปึ๊บ โอเคครับ นิดนึงอาแถม ครับ